สามีแวมไพร์ ภรรยามาเฟีย ตอนที่ สิบแปด ผมจะรับผิดชอบ จะใส่ชุดนี้ลงไป เดมอนเดินออกมาจากห้องน้ำ เห็นว่า MILIN กำลังสวมชุดเดรสเว้าหลังตัวเมื่อคืนที่ใส่มา เขาคิดว่าเมื่อคืนเขาทำรอยไปค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะช่วงเนินอกและลำคอ น่าแปลกที่ตอนนี้เธอกลับไม่มีสักรอย แม้กระทั่งรอยขีดข่วนก็ไม่มี ผิวพรรณกลับเปล่งปลั่งสวยสะพรั่งจนเขาต้องลอบกลืนน้ำลาย ทำไมจะใส่ไม่ได้ เธอลอยหน้าลอยตาถาม ทั้งยังพยายามจัดแจงเสื้อผ้าให้เข้าที่ มันโป๊ไป แต่นายก็ชอบไม่ใช่หรอ หยิบกางเกงในให้หน่อยดิ คำสั่งที่หลุดออกจากปากทำให้เดมอนชะงักไปแป๊บหนึ่ง ตรงนั้นน่ะ นิ้วชี้เรียวชี้ไปบนพื้น เธอแอบขำเมื่อทำให้เขาเสียอาการได้ จากใบหน้าเรียบนิ่ง ตอนนี้ใบหูทั้งสองข้างกลับแดงก่ำ ด้วยความซุกซนของเธอทำให้นึกอยากแกล้งเขาขึ้นมา หรือว่าจะไม่ใส่ดีนะ เธอเสมองไปที่อื่นทำท่าคิด เดมอนยังลังเลอยู่กับแพนตี้ลูกไม้ตัวนั้น ก่อนรีบจับแล้วเดินมาหยุดตรงหน้าเธอ ยกขาขึ้น เขาย่อตัวลงแล้วออกคำสั่ง MILIN จับไหล่ของเขาเอาไว้ก่อนยกขาขึ้นตามที่เขาสั่ง มือหนาทั้งสองข้างรูดแพนตี้ตัวบางมาถึงขาเรียว ผิวเนียนนุ่มมือทำให้เขาเผลอลูบไล้ไปอย่างลืมตัว พอแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันใส่เอง เธอหัวเราะเพราะจั๊กจี้ก่อนถอยห่างแล้วสวมมันด้วยตัวเอง ทำท่าจะเดินออกไป แต่สุดท้ายก็ต้องเดินตามเขาไป มานี่ เดมอนจูงมือเล็กเดินเข้าห้องแต่งตัวไป ก่อนหาเสื้อผ้าที่คิดว่าเรียบร้อยกว่านี้ให้เธอได้ใส่ ชุดผู้หญิงนี่คะ MILIN ถามเสียงขึ้นจมูก รู้สึกไม่พอใจเมื่อรู้ว่าก่อนหน้านี้ยังมีผู้หญิงคนอื่นที่ได้เข้ามาที่ห้องนี้ ยืนนิ่งๆไม่ต้องถามมาก ว่าจบก็เป็นคนจัดการใส่ชุดเดรสกระโปรงยาวสีฟ้าอ่อนทับชุดของเธอเอาไว้ เพราะรู้ว่าย่าของเขานั้นหัวโบราณขนาดไหน คงจะไม่พอใจแน่ถ้าเห็นเด็กสาวคนนี้แต่งตัวโป๊ให้เห็นต่อหน้า แล้วเขาจะกังวลทำไม ถ้าย่าไม่ชอบเธอขึ้นมา มันก็เรื่องของเธอสิ ถามอะไรหน่อยสิ เดมอนช้อนสายตาขึ้นมามองนิ่งๆ สีหน้าบ่งบอกว่าเริ่มรำคาญ ทำให้ MILIN ต้องหุบปาก ไม่ถามอะไรออกมาอีก ได้แต่เดินตามเขาลงไปด้านล่าง ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนั่งรอในห้องรับแขก สายตาของผู้ใหญ่ทุกคู่ต่างก็มองที่เด็กสองคนที่ได้แต่ยืนตัวลีบอยู่ตรงหน้า นั่งก่อนสิ โซเฟียยื่นหน้าเข้ามากระซิบบอกลูกชาย ย่าจะไม่ถามนะว่าเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง โรสพูดพลางส่งสายตาตำหนิไปทางเดมอนที่กำลังนั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้น ด้านข้างมี MILIN นั่งอยู่ ส่วนผู้ใหญ่ทั้งหมดนั้นนั่งบนโซฟาห้องรับแขก ทางผู้ใหญ่ฝั่งเดมอนก็พูดคุยปนตำหนิ ส่วนฝ่ายครอบครัวแวมไพร์ก็ส่งกระแสจิตพูดคุยกัน นี่หรอคือเรื่องที่เราจะเซอร์ไพรส์แม่ ใช่ที่ไหนล่ะคะ หนูตั้งใจจะให้แม่มากินด้วยกันจริงๆ มันแค่ผิดพลาดนิดหน่อย เมรีนส่ายหน้าอย่างเอือมระอาพร้อมเม้มปากแน่น นิดหน่อยนะ นิดแค่ไหนล่ะ ถึงได้อยู่ในสภาพบนเตียงกับเหยื่อแบบนั้น เมื่อคืนนี้เกือบจะได้กินแล้วเชียว เสียดายจริงๆ เธอพยายามแก้ตัว ใครกันแน่ที่เป็นคนเริ่มให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น หนูเองค่ะ ให้มันได้อย่างนี้สิ ลูกสาวฉัน เสียชื่อหมด เป็นถึงแวมไพร์ มนุษย์คนเดียวก็สู้ไม่ได้ เมรีนเอ่ยตำหนิลูกสาว ทีแม่กับพ่อล่ะคะ ทำไมถึงยอมล่ะคะ หนูก็รู้สึกเหมือนกันค่ะ หล่อขนาดนั้นใครจะอดใจไหว อีกอย่างแค่เขาจับนิดเดียว หนูก็อ่อนปวกเปียกไปหมดแล้ว ตอนแรกว่าจะรีบกิน แต่พอเจอลีลารักเขาเข้าไปกลับติดใจเขากินไม่ลง ประโยคหลัง MILIN พูดกับตัวเองในใจ ทางคุณเมรีนเห็นด้วยกับทางเราไหมคะ โซเฟียถามความเห็นทำให้แม่และลูกทั้งสองที่เพิ่งคุยกันอยู่ถึงกับสะดุ้ง ค่ะค่ะ ทางคุณว่ายังไงเราก็ว่าตามนั้น เมรีนตอบโลกๆ ไม่ได้สนใจแรงบีบมือของสามีที่กำลังบีบมือเตือนสติเลยสักนิด เพราะเธอมัวแต่พูดคุยกับลูกสาวจนไม่ได้สนใจเรื่องอื่นที่กำลังคุยกัน งั้นก็ตกลงตามนี้นะคะ ทางเราจะรีบหาฤกษ์ให้เร็วที่สุดนะคะ ผู้อาวุโสสุดที่สุดในกลุ่มพูดออกมาด้วยรอยยิ้ม เดี๋ยวนะคะ หาฤกษ์อะไรนะคะ ฤกษ์แต่งงานไงคะคุณเมริน พวกคุณก็เห็นพ้องต้องกันแล้วนะคะ เออ เมรินเริ่มหน้าซีด หันไปถามความเห็นของลูกสาว MILIN ว่ายังไงลูก เราจะแต่งงานกับพี่เขาไหม เธอไม่ใช่ประเภทที่ชอบบังคับบงการชีวิตลูก หากลูกของเธอเต็มใจอยากทำอะไร ก็มักจะสนับสนุนเต็มที่ หัดให้เรียนรู้ชีวิต ลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง ไม่อย่างนั้นเธอคงไม่มีทางปล่อยให้ลูกสาวออกมาใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางมนุษย์ตัวคนเดียวแบบนี้ ไม่ต้องถึงขั้นแต่งงานก็ได้นะคะ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย หนูไม่ซีเรียส MILIN รีบปฏิเสธ จริงๆเรื่องการแต่งงานยังห่างไกลจากความคิดของเธอในตอนนี้มาก ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ หลานชายของฉันเป็นคนทำให้หนูเสียหาย ยังไงก็ต้องรับผิดชอบ โรสรีบแย้ง ว่ายังไงเดมอน ชาลหันไปถามความเห็นของลูกชายด้วยน้ำเสียงกดดัน เขาสอนลูกชายมาดี และหวังว่าเดมอนจะมีความเป็นลูกผู้ชายมากพอที่จะไม่ปฏิเสธ หากเขาไปทำแบบนี้ที่อื่น ไม่มีญาติผู้ใหญ่เห็น พวกเขาคงจะปล่อยปละละเลยได้ แต่นี่ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายต่างก็รับรู้และเห็นเหตุการณ์ด้วยกันทั้งนั้น ครับ เป็นลูกผู้ชายมากกว่านี้หน่อยสิ ครับอะไรล่ะ หลานคนนี้มันน่าตีจริงๆ คุณย่าโรสง้างฝ่ามือหมายจะตีเข้าที่ต้นแขนของหลานชาย หากไม่เกรงใจสายตาของเมรีและคิมหัน วันนี้เธอคงได้ตีหลานชายโชว์แล้ว ผมจะรับผิดชอบครับ เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ ถึงจะสมกับเป็นหลานย่า กล้าทำก็ต้องกล้ารับ จากที่ดูดุในตอนแรก ตอนนี้กลับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ที่จะได้มีหลานสะใภ้ ทั้งยังได้เป็นทองแผ่นเดียวกันกับดาราในดวงใจทั้งสอง งั้นก็ตามนี้นะคะ เดี๋ยวเรื่องฤกษ์ทางเราจะรีบแจ้งไปทีหลังนะคะคุณเมรีน โซเฟียยิ้มไปทางเมรีนที่ได้แต่ส่งยิ้มเจื่อนกลับมาให้ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลูกสาวของเธอนั้นกำลังจะมีคู่ครองและกำลังจะแต่งงานในเร็วๆนี้ ลูกสาวสวยขนาดนี้มิน่าล่ะคุณเมรีนถึงได้ไม่พาออกสื่อสักที หนูสวยจนฉันตะลึงเลยนะเนี่ย อยากเห็นหน้าหลานเร็วๆแล้วสิว่าจะสวยขนาดไหน ใจเย็นสิคุณ ชาญหันมาปรามภรรยาเบาๆ ก็จริงนี่คะ ใช่ไหมคุณแม่ เห็นคุณแม่บอกอยากเลี้ยงเหลนมานานแล้ว เรารีบไปหาฤกษ์แต่งกันดีไหมคะ ดีเลยดีเลย วันนี้วันเกิดหลานชายย่าทั้งที ชื่นใจจริงๆ ไม่นึกว่าจะเป็นวันดีขนาดนี้ วันนี้ที่บ้านเรามีงานเลี้ยงวันเกิดของเดมอนกัน ฉันขอเชิญพวกคุณทั้งสองคนด้วยนะคะ กระทันหันมากเลยนะคะเนี่ย เมรีนนึกอยากปฏิเสธขึ้นมา แต่พอเห็นสายตาของโรสแล้ว ทำให้เธอนั้นปฏิเสธไม่ได้ ปีนี้ไม่ต้องจัดได้ไหมครับ ผมอยากอยู่กับว่าที่เจ้าสาวของผม ทั้งคำพูดและสายตา หันไปมองทางด้าน MILIN มันดูสุภาพและอ่อนโยน แต่เธอนั้นกลับรู้สึกร้อนๆหนาวๆ ยังไงบอกไม่ถูก ลูกแม่ไม่นึกว่าจะคลั่งรักได้ขนาดนี้ เอาเถอะเอาเถอะ ปล่อยให้หนุ่มสาวเขาได้ฉลองด้วยกันแล้วกัน เราอยู่ฉลองด้วยกันมาหลายปีแล้วนี่เนาะ โซเฟียพูดพลางหัวเราะเบาๆอย่างเอ็นดูลูกชายและว่าที่ลูกสะใภ้ทั้งสอง ทุกคนต่างก็หัวเราะไปตามๆกัน ยกเว้นเพียงแค่ MILIN ที่นั่งกุมมือตัวเองเอาไว้แน่น